ปลุกตำนานชาวประมงแห่งเซาท์พอร์ตที่กลับมาทั้งทีเนี่ยครับจะต้องหวีดมากกว่าเดิม เป็นการต่อยอดเอาเรื่องราวและยกระดับความโหดจาก original ได้เป็นอย่างดี และนี่คือรีวิวและพูดคุยสั้นๆกับ I Know What You Did Last Summer ปี สองพันยี่สิบห้า ครับ
I need your help. I just have one question. What did you do last summer?
สวัสดีทุกท่านนะครับที่กดเข้ามาฟังรีวิวคลิปนี้นะครับ นี่คือช่องหนังหยองโปรเจกต์ครับ ช่องที่จะเน้นพูดคุยรีวิว เรื่องราวเกี่ยวกับหนังผีหนังสยองขวัญนะครับ ถ้าใครเป็นสายดูหนังหรือชอบดูหนังสยองขวัญ ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามไว้ตามสะดวกได้เลยฮะ ถ้าพูดถึง I Know What You Did Last Summer เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เนี่ยครับ มันจะไม่พูดถึงอีกหนึ่งเรื่องไม่ได้เลย นั่นก็คือเพื่อนร่วม gen เดียวกันอย่าง Scream นะครับ ซึ่งออกฉายไล่เลี่ยกัน Scream จะฉายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ส่วน I Know What You Did Last Summer จะฉายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด โดยทั้งสองเรื่องเนี่ยครับ มีมือเขียนบทคนเดียวกัน นั่นก็คือเควินวิลเลียมสันนั่นเองครับ และทั้งสองเรื่องนี้ครับ ก็ทำรายได้ได้เกือบหลักร้อยล้านจากทุนแค่หลักสิบทั้งสองเรื่อง รวมถึงสถาปนาตัวเองนะครับ เป็น iconic ของหนังสยองขวัญในยุคนั้นมาจนถึงยุคนี้เลยครับ อย่างที่เรารู้นะครับว่าทั้งสองเรื่องก็มีภาคต่อตามมาอีกมากมายครับ อย่าง I Know What You Did Last Summer เองก็มีภาคต่อในชื่อว่า I Still Know What You Did Last Summer ที่ฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และที่ใครหลายคนอาจทราบหรือไม่ทราบนะครับ ในตหนังตระกูลนี้ยังมีภาคต่อภาคที่สามนะครับ ในชื่อว่า I Always Know What You Did Last Summer ที่ทำเป็นหนังแผ่นในปี สองพันหก นั่นเอง ซึ่ง detail ของตัวภาคที่สามเนี่ยครับ มันค่อนข้างจะระยำตำบอลแล้วก็ไม่ถูกเป็นที่จดจำมากนักนะครับเรียกได้ว่า มีแต่คนด่าพูดอย่างนี้ดีกว่านะเรื่องมันเละเทะตุ้มเป๊ะมากเลยครับ คุณไม่ต้องสนใจไอ้ภาคสามที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ก็ได้ครับ เพราะว่าในหนังปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับเป็นเรื่องราวที่เชื่อมโยงต่อตรงจากภาคหนึ่งและภาคสองเท่านั้นครับภาคนี้ครับเนื้อเรื่องก็จะเกิดขึ้นในเซาท์พอร์ตแต่ว่าเป็นยุคปัจจุบันเมื่อวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเนี่ยครับได้ไปปาร์ตี้แล้วก็ดันไปประมาทครับจนทำให้ไปเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุฮะและทั้งกลุ่มนี้ครับก็เลือกที่จะหนีออกจากจุดเกิดเหตุและไม่บอกตำรวจรวมถึงตกลงกันว่าเราจะไม่มีใครเอ่ยถึงเรื่องนี้อีกต่อไปครับผ่านไปปีหนึ่งคนในกลุ่มนี้ครับก็ได้รับจดหมายที่เขียนไว้ว่า I know what you did last summer รู้นะว่าไปทำอะไรมาเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วครับและหนำซ้ำครับยังมีเจ้าฆาตกรที่ใส่ชุดกันฝนเนี่ยครับออกไล่ฆ่าไล่ล่าพวกเธออีกด้วยฮะคนในกลุ่มเนี่ยครับก็เลยต้อง ไปขอความช่วยเหลือจากผู้ที่เคยเอารอดชีวิตจากเหตุการณ์ทำนองเดียวกันอย่างจูลี่เจมส์ครับและเรนั่นเองฮะต้องบอกว่าหนังเคารพต้นฉบับมากๆครับเพราะว่าแทบจะมีจุดเริ่มต้นเรื่องราวที่คล้ายๆกันเลยเปลี่ยนกันแค่ detail อะไรเล็กๆน้อยๆเท่านั้นครับถ้าใครจำได้ในหนังปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เนี่ยครับกลุ่มของจูลี่เจมส์เนี่ยครับจะขับรถ ชนเข้ากับคน และพยายามที่จะอำพรางศพทั้ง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 ที่คนคนนี้ยังไม่ตายนะฮะ แต่ว่า detail ของภาคปี สองพันยี่สิบห้า นี้มันจะเปลี่ยนตรงจุดนี้เป็นนิดหนึ่งตรงที่ว่า ไม่มีใครขับรถชนคนครับไม่มีการการเกิดอุบัติเหตุแบบซึ่งหน้าอะไรประมาณนั้นอ่ะมันเป็นการประมาทที่ไปยืนอยู่บนถนนแล้วมีรถพุ่งมาแล้วรถหักหลบแล้วก็ตกเหวไปซึ่งผมมองว่ามันลดความเลวของกลุ่มตัวเอกลงจากจากภาค original ครับคือไอ้ภาค original มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ย พวกมึงทำแบบนี้ ก็สมควรโดนนะเว้ยที่จะเกิดเหตุการณ์แบบว่าเขามาตามล่าหรืออะไรประมาณนี้แต่พอเหตุการณ์ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยครับมันมันมันยังมีความชั่งใจอยู่ระหว่างความประมาทความเลินเล่อมันไม่ได้แบบว่าเลวแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะและอีกหนึ่งสิ่งที่ผมชอบในหนังภาคนี้เลยนั่นก็คือการ casting เหล่าตัวละคร gen ใหม่เหล่าตัวละครเซตใหม่ครับผมรู้สึกว่าอ่า casting ออกมาได้ดูดีแล้วก็มี character ทุกคนแถมยังมี airtime ที่ที่ค่อนข้างที่จะไม่ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปทุกคนมี scene ที่น่าจดจำของตัวเองทำให้คนดูเนี่ยครับน่าลุ้นตามน่าเอาใจช่วยตามโดยเฉพาะแดนิก้าที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเธอมีเสน่ห์มากๆในหนังเรื่องนี้เลยครับแม้จะเป็นหนังปี สองพันยี่สิบห้า ครับแต่ว่าก็มีกลิ่นอายอะไร เก่าๆที่ทำให้เราหวนนึกคืนวันไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด อยู่รวมถึง Easter egg จากภาคเก่าๆที่ถูกใส่มา จนผมรู้สึกว่าบางทีหนังเรื่องนี้อาจจะทำเอาใจแฟนๆรุ่นเดอะครับมากกว่าวัยรุ่น Gen Z ก็เป็นได้ฮะและสิ่งที่ทำได้ดีอีกหนึ่งเรื่องนะครับนั่นก็คือฉากไล่ล่าฉากสยองขวัญที่เรียกได้ว่าทำได้ลุ้นระทึกและก็ไม่แพ้ต้นฉบับเลยครับแต่ที่ผมเห็นว่ามันยกระดับขึ้นจริงๆเลยครับนั่นก็คือบรรดาฉากฉากการ create การการฆ่าการ ฉากเลือดสาดแนวๆนั้นนะครับที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันประเคนให้เราค่อนข้างเยอะเหมือนกันถ้าเทียบจากภาค original ครับการวางจังหวะในหนังเรื่องนี้ผมว่ามันค่อนข้างที่จะแม่นครับแล้วก็พาคนดูไป ได้อย่างไม่ไม่ติดขัดนะครับแล้วก็ไม่ได้น่าเบื่อกลางทางรวมถึงที่ผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ทำดีอย่างหนึ่งเลยนะครับนั่นก็คือในบรรดาหนังยุคเก่าๆที่กลับคืนจอครับไม่ว่าจะเป็นภาคต่อไม่ว่าจะเป็นกึ่ง reboot ครับมักจะมีการนำเอาตัวละครเซตเก่ากลับมาคืนจอให้คนดูหายคิดถึงกันอีกครั้งครับบางเรื่องก็นำมาเป็นตัวละครหลักบางเรื่องก็นำมาเพื่อให้คนดูหายคิดถึงหรือว่าเชื่อมโยงไปยังภาคเก่าๆ Easter egg เล็กๆน้อยๆครับซึ่งก็มีทั้งเรื่องที่ทำดีและเรื่องที่ทำไปทำไม แต่สำหรับเรื่องนี้เนี่ยผมว่าเฮ้ยการเชื่อมโยงเรื่องราวไปสู่ตัวละครเก่าเนี่ยมันค่อนข้างจะสมเหตุสมผลนะครับ แล้วเป็นการมีอยู่ของตัวละครเก่าที่ผมรู้สึกว่าเราได้เห็นพัฒนาการทางด้านจิตใจ พัฒนาการทางด้านความคิดเมื่อคนเราโตขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรย์แล้วก็จูลี่เองก็ตามครับ ที่สำคัญครับแม้เวลาจะผ่านไป ยี่สิบแปด ปีครับ แต่ว่ากาลเวลาทำร้ายความสวยของเจนนิเฟอร์เลิฟฮิวิตไม่ได้จริงๆครับ ในเรื่องนี้ เธอสวยมาก เธอยังคงสวยมากๆเหมือนกันนะพอหนังพาเราไปถึงช่วงสุดท้ายของหนังครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนภาคเก่าหรือเพิ่งมาดูภาคนี้เป็นครั้งแรก ผมว่าก็ต้องมีช็อกแล้วก็มีเหวอกันบ้างครับ เมื่อหนังจะเฉลยว่าเรย์ครับ คือฆาตกรชุดกันฝนคือ Fisherman ในภาคนี้ ซึ่งเรย์ครับ เรย์ที่คอยช่วยจูลี่ต่อสู้กับไอ้เจ้า Fisherman นี่มาตลอดทั้งสองภาคที่เราเคยดู แต่ทำไมภาคนี้เขากลับกลายเป็นฆาตกร ด้วยซ้ำมาครับ เป็นเป็นฆาตกรด้วยตัวเอง เฮ้ย มันเป็นอะไรที่ที่ผมรู้สึกว่ามันมันเจ๋งอะ แล้วพอหนังเอ่ยเหตุผลต่อมา มันยิ่งว้าวเข้าไปอีก มันยิ่งสมเหตุสมผลเข้าไปอีกนะครับ หนังมันทำให้เราเห็นว่าคนสองคนที่ที่เป็นผู้รอดชีวิตเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับ เอามีการรับมือความสูญเสียหรือว่าบาดแผลเยียวการเยียวยาบาดแผลทางจิตใจที่แตกต่างกัน จูลี่เลือกที่จะ move on ไปอยู่เมืองอื่น แล้วก็เลือกที่จะไม่กลับมาที่นี่อีก ก็ไม่กลับมาที่เซาท์พอร์ตอีกแล้ว แต่เรก็ยังคงเป็นเรครับเอาเรก็ยังคงอาศัยอยู่ที่เซาท์พอร์ต จน ยี่สิบแปด ปีผ่านไป เขาก็ยังอยู่กับ สถานที่เดิมเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นฝันร้ายที่ยังวนคงวนเวียนอยู่กับเขา และในเมื่อโลกามันพิวัตรไปเรื่อยๆครับ ความทันสมัยความเจริญเริ่มเข้ามา เรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบแปด ปีที่แล้วกลับถูกลืมเลือน ถูกกลบฝังดินหรือว่าจางหายไปตามกาลเวลา แต่เขาอ่ะเขาจะไม่ยอมให้ คนลืมว่าเคยเกิดอะไรขึ้นกับเมืองนี้ ไม่ให้ใครลืมว่า พวกเพื่อนๆเขาที่เสียชีวิตไปในภาคก่อนๆ ในภาคแรกภาคสองนะครับ เคยมีชีวิตอยู่ณที่แห่งนี้ ดังนั้นเขาเลยเลือกที่จะ ก่อเหตุแบบเดิมเมื่อ ยี่สิบแปด ปีอีกครั้งหนึ่ง เฮ้ย ซึ่งมันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่า เออ มัน มันเข้าใจเลยครับ เข้าใจตัวละครนี้มากๆ ที่เลือกที่จะ ทำแบบนี้ ซึ่งมันเป็นเพลย์ที่ผมว่าถ้าใคร ถ้าทำไม่ดีพอ ถ้าเหตุผลไม่หนักแน่นพอครับ มันจะ มันจะเป็นเพลย์ที่ ที่ ที่ค่อนข้างแย่ครับ มันจะทำให้หนังที่ดีมาทั้งเรื่องนี้วูบลงไปเลย แต่ว่าหนังเรื่องนี้ตรงจุดนี้ครับ มันทำได้ดีมากๆเลยฮะ ซึ่งถามว่าสำหรับตัวผมหนังมันมาเวนี้ผมชอบไหม ผมก็ชอบนะครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งเลยที่ผมมองว่ามันยังเทียบเคียงภาคเก่าไม่ได้เลยครับ นั่นก็คือความขลังของของฆาตกรชุดกันฝนใน Fisherman เนี่ยแหละครับ คือผมรู้สึกว่าภาคเก่าเนี่ยครับ มันจะเป็นตัวละครที่ชื่อว่าเบนวิลลิส ซึ่งเบนวิลลิสเนี่ยครับ ไม่ว่าจะปรากฏตัวในเรื่องต่อหน้าใครก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นใส่ชุดกันฝนหรือไม่ใส่ก็ตาม โคตรสะพรึง รู้สึกถึงความเลือดเย็น ความเยือกเย็น ความที่แบบ ความกดดันที่ปกคลุมไอตัวเจ้าเบนวิลลิสเนี่ยอยู่ครับ ซึ่งตรงภาคเก่าอ่ะจุดนี้มันทำไว้ขลังมากๆ แล้วก็ดีมากๆ แต่อย่างภาคนี้ครับเป็นเรย์ผมว่าโอ้ก็ก็โอเคครับ แต่ว่าฆาตกรอีกคนหนึ่งที่ยังลอยนวลที่ยังรอด ไปเพื่อไปยังภาคต่อเนี่ยครับดันกลับกลายเป็นเด็กสาวเจ้าอารมณ์คนหนึ่งอะเด็กสาวเหมือนไบโพล่าคนหนึ่งไงครับ ที่ผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ดูขลัง หรือว่าดูน่ากลัวสักเท่าไหร่เลย คือถ้าสมมติว่า เรามันมากันมันมาอย่างเงี้ย เรามีสักสี่คนสามคนอย่างเงี้ยเราก็น่าจะสู้ได้ไม่ยาก เออ ตรงจุดเนี้ยที่ผมรู้สึกว่ามันยังยกไปเทียบเคียงกับภาคเก่าไม่ได้ครับ ซึ่งหนังเลือกที่จะทิ้งท้ายปูทางไปยังภาคต่อชัดเจนครับรวมถึงการปรากฏตัวของตัวละครจากภาค I Still Know อย่างคลาร่าที่ก็ต้องจับตาดูครับว่าภาคต่อของจักรวาล I Know What You Did Last Summer จะเป็นอย่างไรต่อไปนั่นเองครับ ใครที่ดูมาแล้วนะครับ มีอะไรสงสัยหรือว่าตกหล่น ผมตกหล่นอะไรไปตรงไหน หรืออยากเพิ่มเติมอะไรสามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ถ้าคุณชอบแล้วมาพูดคุยกันในหนังเรื่องต่อไปครับ